สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ เราก็เดินทางมาถึงวันศุกร์แล้วนะคะ โดยที่ตลาดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากช่วงก่อนหน้าแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ายังเป็นการย่ำอยู่ในกรอบ sideway เช่นเดิม แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic เกิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดของกราฟ หกสิบ นาทีเมื่อวานนี้นะคะ แต่การที่เข้าใกล้แนวต้านเดิมที่ทดสอบมาแล้วหลายครั้งเนี่ย ก็ยังดูแล้วไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะคะ ก็แนะนำว่าผ่านได้ค่อยซื้อตามดีกว่านะคะ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ขายก่อนแล้วลงมารอรับใหม่ที่แนวรับเดิมก็คือ หนึ่งห้าหกห้า ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์ จุดนะคะ ส่วนแนวต้านนี้ขยับนิดหน่อยนะคะ เป็น หนึ่งห้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งห้าเจ็ดสี่ ค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว PSL นะคะ ตัวนี้ก็มีการสร้างฐานอยู่นาน ก่อนที่จะได้แรงซื้อเข้ามาดันให้ราคาวิ่งผ่านแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ขึ้นมานะคะ ก็สวยงามทีเดียว เพราะว่ามีสัญญาณซื้อสัญญาณซื้อหนุนนะคะ พร้อมเลยจากทั้งเครื่องมือ Stochastic แล้วก็กับ เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะคะ รับจะอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบห้า ต้านแรก เก้าบาทแปดสิบห้า นะคะ ผ่านได้ก็ไปต่อที่ สิบบาทยี่สิบ คัทลอสที่ เก้าบาทสี่สิบ ค่ะ TFD นะคะ เมื่อวานก็ขยับขึ้นด้วยวอลุ่มที่เพิ่มจากช่วงก่อนหน้าอย่างโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีสัญญาณซื้อหนุนจากทั้ง Modified Stochastic และ เอ็ม เอ ซี ดี เช่นเดียวกันนะคะ คิดว่าน่าจะได้ทดสอบแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะคะ อยู่ประมาณ สองบาทสามสิบสอง ส่วนแนวต้านย่อยก็คือ สองบาทยี่สิบหก รับ สองบาทสิบสี่ คัทลอส สองบาทสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายวันนี้จะเป็นตัว ECF นะคะ อันนี้ใช้กราฟ หกสิบ นาทีนะคะ จะเห็นภาพชัดเลยว่ามีการสร้างฐานมานานพอสมควรเลยก่อนที่เมื่อวานนี้จะดีดตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็เครื่องมือกลับมาส่งสัญญาณซื้อกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ทดสอบแนวต้านเดิมที่ สี่บาทสิบหก กับ สี่บาทยี่สิบสี่ รับที่ สี่บาทสอง สตางค์ แล้วก็วางจุดคัทลอสที่ สามบาทเก้าสิบหก ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ